ไอ้นี่ไงเดี๋ยวผมเบิกรถตรงนี้ก็ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับว่าไงครับ
โอ้หาอะไรทานแถวนี้เหรอครับ
คืออะไรครับเนี่ย
เปล่าครับพี่ผมมาหาอะไรทานแถวนี้มีไหมครับร้านอาหารแนะนำ
อ๋อไม่แถวนี้ไม่มีเลยครับร้านอาหาร
ไอ้
อ๋อผมควรจะซื้ออาหารที่ไหนครับ
จีดีขอรถเพื่อนหน่อยดิ
ต้องโพสต์ในทวิตเอาครับมีคนทำข้าวขายอยู่
โอ้ โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปทำอาหารกันเถอะปะพี่
โอ้โหเมื่อกี้ไม่ไปทำแล้ว
ผมขอโทษ ขึ้นมาเถอะพี่เดี๋ยวผมพาไปหาสุนัขกิน
ไปไปไปเลี้ยงหมู โอ้โหยเมื่อไหร่จะได้เลี้ยงเนี่ย
โอ้ยพี่จะไปเลี้ยงหมูเฉยอ่ะอ่ะส่งผมตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ว่าไงครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
เอ่อเพิ่งเปลี่ยนชุดเสร็จครับผม
โอ้เพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนชุดเสร็จ
ใช่
กินข้าวหรือยังครับ
เอ่อชื่อชื่ออะไรครับพวก
โอ้สวัสดีพวกว่าไงพวก
นายนายชื่ออะไรนะพวก
ผมชื่อจีดีไง
เอ่อ
โว้นายชื่ออะไรอ่ะ
เออชื่อเจพวก
ชื่อเจ ใส่ไนกี้ด้วยเหรอ
ใช่พวก ใช่ครับพวก
อ๋อโอเคบอกชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเจพวก
อ๋อกินข้าวยังอ่ะ
กินแล้วครับพวกจะหิวอีกแล้วเนี่ยพวก
ไปแล้วนะครับ
อะไรนะครับพวกผมขอโทษด้วยนะที่พูดสบถอย่างนั้นออกมา
ไม่ไม่เป็นไรครับพวก
คุณให้อภัยผมได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ครับพวก
อ๋อขอบคุณนะครับที่ให้อภัยผมอ่ะ
เจอกันพวกเดี๋ยวมาพวก
อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวมานะพวกเจอกันชื่อเจครับพวก
เดี๋ยวพี่เจพี่ผมขอดูรองเท้าพี่หน่อยผมจะได้ไปใส่ เยส รองเท้ารุ่นอะไรอ่ะพี่
เอ่อ เฮียอะไรเนี่ย
รองเท้ารุ่นอะไรพี่
Run.
เดี๋ยวผมมาพี่ เยสสวัสดีครับคุณผู้หญิงขอติดรถมาด้วยเหรอ อยากจะซิ่งไปด้วยกันใช่เปล่า โอเคโอเค รถแฟนของเธอนี่มันแรงชะมัดอ่ะว้าว man hey girl รถของเธอนี่มันแรงชะมัดเลยว่ะไอ้โง่นั่นแม่งลืมล็อกประตูไอ้ไอ้โคตรโง่ นี่เธออยากจะติดรถมาด้วยเหรอ โอ้รถของเธอนี่มันแรงชะมัดอ่ะหรูหราฟู่ฟ้าราคาแพงด้วยนะเนี่ย จี ที โอ for Life อ่ะโอ้ man
Let's go let's go เราจะไปไหนกันดีอ่ะ เราจะไปไหนกันดีครับ บอกหน่อยบอกหน่อย ไปสอนอครับพี่ ไปสอนอนะครับผมไม่กลัวอยู่แล้ว ผมเป็นคนจริง บอกว่าไปสอนอก็ไปสอนอครับ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยผมเจออะไรหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่รถนะ โอ้โหดูดิตกปลากันใหญ่เลย อือหือเซ็งบงซากุระ